สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งในศึกที่หลายคนคุ้นชื่อดีศึกเมืองเชียงกรานปีพุทธศักราช 2081 เรามักได้ยินกันว่า นี่คือสงครามครั้งแรกระหว่างอยุธยากับพม่า เมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกทัพจากหงสาวดีมาตีเมืองชายแดนของอยุธยา สมเด็จพระชัยราชาธิราชต้องยกทัพไปสู้รบ และมีทหารอาสาโปรตุเกสร่วมรบ 120 นาย ตามบันทึกของพ่อค้าชาวโปรตุเกสชื่อปินโต แต่เมื่อเราพิจารณาหลักฐานจากพงศาวดารไทย พม่า และบันทึกตะวันตก รวมถึงงานวิชาการร่วมสมัย กลับพบข้อสงสัยมากมายที่อาจทำให้เราต้องมองศึกนี้ใหม่ทั้งหมด จุดแรกคือ ลำดับเวลา พงศาวดารพม่าระบุว่า พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยึดหงสาวดีในปี 2082 และมอตมะในปี 2084 ขณะที่ศึกเชียงกรานเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นในปี 2081 หมายความว่า ขณะนั้นพม่ายังไม่ได้ครอบครองดินแดนมอญและอาจยังไม่ได้ขยายอำนาจลงมาถึงชายแดนอยุธยาเลย ต่อมาเรื่องทหารโปรตุเกส 120 นาย นักวิชาการเช่นดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ชี้ว่า รายละเอียดในบันทึกของปิ่นโตน่าจะสอดคล้องกับศึกเชียงใหม่ในปี 2088 มากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีข้อเสนอจากคุณวลัยลักษณ์ทรงศิริที่ระบุว่า เมืองเชียงกรานอาจหมายถึงเชียงไกรเชียงรายซึ่งอยู่ทางเหนือ แถบสุโขทัยศรีสัชนาลัย ไม่ใช่ชายแดนตะวันตกเลย บริบทช่วงนั้นยังมีความวุ่นวายในเชียงใหม่ สมเด็จพระชัยราชาธิราชก็มีพระราชดำริให้ประหารพญานาคราช เจ้าเมืองกำแพงเพชรหลังเสร็จศึกนี้ ชวนให้คิดว่าศึกในปี 2081 อาจเป็นความขัดแย้งภายในเขตอิทธิพลล้านนา ไม่ใช่กับพม่า ดังนั้นจากหลักฐานทั้งหมด ศึกเชียงกรานในปีพุทธศักราช 2081 ไม่น่าจะใช่สงครามครั้งแรกกับพม่า แต่อาจเป็นการจัดการกับเมืองทางเหนือหรือตอบโต้ความวุ่นวายภายในล้านนา เรื่องนี้สะท้อนว่า ประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคยอาจต้องมองใหม่ เพราะการตีความย่อมเปลี่ยนไปตามหลักฐานและมุมมองในแต่ละยุคสมัยครับ